นี่นี่นี่อีกท่านหนึ่งที่
ครับอ้าวในสภาเขาจะคุยกันถึงอีกเรื่องหนึ่งคุณจุลพันธ์อธิบายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะมีคุณจุลพันธ์อธิบายเรื่อง เรื่องของ
ดิจิทัลวอลเล็ต
อ่าว่า
เราต้องเปลี่ยนชื่อแล้วไหมล่ะเพราะว่าเขาจะแจกเป็นเงินสดนะพี่
ครับใช่ครับ
จะแจกเป็นเงินสดแล้วก็แจกกลุ่มเปราะบางก่อนแต่ว่า
ครับ ยึดติดอะยึดติดกับชื่ออะไม่ได้
ฮะพิมพ์เหรอพิมพ์เหรอ
ไม่ได้นี่มันเรือธงของเรา
มา พี่เข้าใจ
นโยบายเรือธง
เข้าใจแต่คุณบอกเองว่าจะไม่เป็นเงินสดจะไม่กู้ทุกอย่างนะมันย้อนกลับมาทิ่มตำตัวเองหมดเลย
ครับ ครับจะอายุสิบหกก็ไปสิบหกจะไม่กู้ก็กู้ใช่ไหม
เออจะไม่เปราะบางก็เปราะบางเออ
อ่า จะไม่ได้หรอกนะมันต้องทุกคนมันจะได้เป็นพายุหมุนโอเคสุดท้ายมาติดเรื่องของว่าต้องใช้งบภายในปีนี้
ใช่ค่ะจะหมดวันที่สามสิบกันยายนนี้แล้ว
จึงใส่เข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บัตรลุงตู่
ที่เรียกชื่อเล่นว่าระบัตรลุงตู่ไม่กล้าพูดอีก
บัตรลุงตู่บัตรลุงตู่บัตรลุงตู่เดี๋ยวพูดให้
<laughs> เฮ้ยมันล้อนะล้อนี่นะล้อเลยนะเนี่ย
ไม่ได้หรอ
เฮ้ยกิ้วกิ้วยังไงนะไม่อาย
หวายเงินสดหวายบัตรลุงตู่
<laughs>
เขาถึงได้เกลียดเราไงพี่
เออเบิกบานกันขนาดนี้
อ่ะพาไปฟัง
อ่ะ ในสภาคุณจุลพันธ์ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็เป็นรองประธานของกรรมาธิการงบประมาณด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อธิบายเรื่องของเงินห้าธนาคารยังไงครับ
อ่ะโอเคบอกว่าอย่างนี้นะคะในส่วนของงบประมาณธนาคาร ในกำกับของรัฐเนี่ยเป็นข้อตกลงร่วมคุณบุญยอดเข้าใจปะ
ครับ
มันเป็นข้อตกลงร่วมทางสถาบันการเงินเป็นคนเสนอมาเองด้วยเพื่อจะได้สามารถชะลอการชำระหนี้จากมาตรา ยี่สิบแปด บางส่วนแล้วเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนของภาครัฐได้ยืนยันนะคะไม่กระทบต่อความมั่นคงหรือเสถียรภาพทางสถาบันการเงิน ทางสถาบันการเงินยังมีเสถียรภาพที่เข้มแข็งแข็งแกร่งเหมือนเดิมแถมได้ระดับสูงมากด้วย เขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับคำอธิบายคือออกมายืนยันว่าไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับ
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ปรับลดในมาตรา สี่สิบ รายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐ
ค่ะ
คุณจุลพันธ์อธิบายว่าแผนบริหารจัดการหนี้ภาครัฐนั้น
อืม
ตั้งไว้ สี่จุดหนึ่ง แสนล้านบาท
อือหือ
จำนวนดังกล่าวมี สองหมื่นแปดพัน ล้านในการชำระหนี้ให้กับธกส ไม่ได้ปรับลดจนชำระคืนในสัดส่วนที่ต้องชำระคืนกระบวนการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการในการเปลี่ยนแปลงงบรายจ่ายมาตรา ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า เป็นมาตรา หก นั้น
อือหือ
ชอบด้วยกฎหมายทุกประการก็เป็นคำยืนยันนะครับ
อือหือ อือหือ
แต่ว่าก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอนะครับว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านที่ บรรดาธนาคารเนี่ยต้อง
อืม
เหมือนกับกล้ำกลืนน่ะ
ขูดเลือดออกมา
ที่จะที่จะให้รัฐบาลเอาไปใช้ใน ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยนะครับก็คือเป็นเงินที่จะต้องจ่ายให้กับเขา
ค่ะ
นะจ่ายให้กับธนาคารต่างๆธกสโดนหนักสุดเลย
อ่าฮะ
หมื่นกว่าล้านนะครับแล้วก็บางธนาคารก็หลักประมาณสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านว่าไป
เพราะว่าธกสเขาตั้งใจแต่แรกแล้วด้วยไงพี่แล้วทำแบบนี้จะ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 ขัดกฎหมายอะไรไหมคะ
ครับ อ่า นี่ไงเขาอธิบายว่ามันไม่ขัดกฎหมาย
โอเค
เขาพยายามอธิบายว่ายืนยันว่าไม่ขัดกฎหมายแต่ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปีต่อไปก็ต้องไปหาเงินมาชดเชยนะครับชดใช้ให้กับธนาคารต่างๆต่อไป
สม สมมุติว่าสมัยหน้าไม่ได้เป็นเพื่อไทยแล้วอะ
ก็ต่อเนื่องไม่มีมันก็ต่อเนื่องก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว
เป็นหนี้ของรัฐบาลไม่ว่าจะพรรคไหนขึ้
ครับ
<coughs> นมาเป็นรัฐบาล
เป็นหนี้ของประชาชนนั่นแหละไม่ใช่ของรัฐบาลหรอก
เป็นหนี้ที่รัฐบาลสร้างไว้ให้กับประชาชน
ใช่เป็นหนี้ที่รัฐบาลเพื่อไทยกักไว้เอาเงินไปใช้ดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็ปล่อยให้คนรุ่นต่อไปปีต่อไปจะเป็นตัวเองหรือเปล่าไม่แล้วแต่ก็ใช้หนี้กันไปรวมทั้งดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณใช้ตอนนี้ดอกเบี้ยมันไม่เกิดใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่ถ้ามันไม่ใช้ก็พูพอกพูนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
จนกลายเป็นว่าแต่ละปีเนี่ยใช้ดอกเบี้ยเยอะมากเงินต้นจำนวนหนึ่ง
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วมันก็เลยทำให้เงินที่จะไปใช้ในโครงการที่เป็นเพื่อสังคมจริงๆเนี่ยมันก็น้อยไปเรื่อยๆก็ติดกับดักนี้ไปเรื่อยๆครับ
อืมอืม อืม อืมอืมนะ
คุณจุลพันธ์บอกอีกด้วยนะครับว่าโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีว่า ทางการเมืองนั้นได้นางสาวแพทองธารมาเป็นนายกแล้วนะครับอยู่ในขั้นตอนของการทูลเกล้าครม.จะต้องมีการเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์นำเสนอนโยบายแห่งรัฐต่อที่ประชุมสภาอย่างไรก็ตามความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นจนถึงวันนี้นายกแสดงเจตจำนงแล้วว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะต้องเดินหน้าต่อรูปแบบและรายละเอียดของโครงการอาจจะมีการปรับเปลี่ยน ขอต้องรอให้ได้ครม.ชุดใหม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อน จะมีการทำความชี้แจงทำความเข้าใจ เม็ดเงินที่ได้รับไปแล้วจากงบเพิ่มเติมหกเจ็ดหรืองบที่กำลังพิจารณาอยู่นั้นในส่วนของงบกลางนี้สุดท้ายจะได้ใช้ประโยชน์ผ่านถึงมือประชาชนเป็นกลไกกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเท่าที่ฟังมาสามวันเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะว่าที่ผ่านมาแล้วไอ้โครงการดิจิทัลวอลเล็ตใช้เงินไปแล้วเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ใช้ไหม
ต้องใช้สิคะ
ที่ไปให้คนมาลงทะเบียนทะเบียนทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ระบบหลังบ้านด้วยที่ไปเชิญเข้ามาประชุมโน่นนั่นนี่น่ะ
ได้ใช้ไปแล้วบ้างหรือยัง
ระบบหลังบ้านเป็นอะไรที่เหมือนแดนสนธยาน่ะพี่
ครับ
ไม่เปิดมีแต่แบบเขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเขาเล่าว่า
อ่า
ซึ่งจริงๆโครงการที่เม็ดเงินขนาดใหญ่แบบเนี้ยมันต้องออกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าโอเคคุณจะจ้างบริษัทไหนถ้าถึงขั้นการเอ่อ ประกวดราคาคือมันต้องมี เอกสารออกมาให้เราดูแล้วอะ
มันยังไม่ผ่านเลยไงใช่ไหม
แต่มันก็ต้องมี
มันผ่านมาทีละขยัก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 อ่า
มันควรจะต้องมีบอกเป็นเป็นเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตออกมาน่ะพี่
อ่า
เพราะวงเงินมันสูงนะ
แล้วก็บอกยืนยันว่าทำได้ต่อเนื่องได้ปลอดภัย
how to ค่ะ how to
ใครทำทำหรือยัง
how to ไงคนอยากรู้รายละเอียดไง
ทำยังไง อ่าสุดท้ายมาใช้ทางรัฐ
อืม
ใช่ไหมแล้วทางรัฐก็มีคนวิจารณ์ว่ามันจะไปเชื่อมต่อกับธนาคารอื่นๆเนี่ย
ธนาคารต้องมาเชื่อมเองด้วย
มันจะอ่าจะทำยังไงใช่ไหม Open Loop อะไร
ใช
ต่างๆที่ว่าเป็นยังไง่
่ ใช
นะแล้ววันนี้สิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักก็คือว่าใช้เป็นเงินสดเข้าบัตร สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นเงินสดเข้าไปใส่เข้าไปปั๊บทางนั้นเอาไปเบิกไปจ่ายไปค่าทุนค่านี้ได้
อืม อืม อืมอืม
แล้วล็อตต่อไปล่ะ แล้วบอกว่าจะใช้ดิจิทัลวอลเล็ตอีกเพราะต้องกำคำว่าดิจิทัลจะมาบังคับเนี่ยว่ามันต้องพัฒนาดิจิทัล
อืม อืม ใช่ ใช่
แล้วมันเป็นการลักลั่นไหมระหว่างโครงการเดียวกัน
ค่ะ
ทำสองขยักแล้วไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทำได้หรือเปล่าถูกไหมครับ
อืมอืม
แล้วก็รวมทั้งจะเอาเข้าไปเนี่ยจะเป็นดิจิทัลอีกเนี่ยแล้วยังไงกฎกติกาจะเป็นยังไง นะ
อืม
มันเงินมันส่วนที่เหลือนี่มันมันยังไงล่ะ
อืม อืมอืมใช่
นะใช่ไหมฮะ อ่า